ความบันเทิงยุคใหม่มาถึงแล้ว ทรูวิชั่นส์ เปิดตัว TrueVisions NOW ครบจบความต้องการทุกสไตล์ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สำคัญสำหรับผู้รักความบันเทิงและกีฬา เพราะ ทรูวิชั่นส์ ได้เปิดตัวบริการสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มใหม่ในชื่อ TrueVisions NOW ภายใต้แนวคิด The New is Now ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคยุคดิจิทัล ที่ต้องการความครบวงจรในด้านความบันเทิง และการถ่ายทอดสดกีฬาอย่างไรก็ตามจุดที่น่าสนใจคือลูกค้า ทรูวิชั่นส์ เดิมสามารถใช้งานได้ฟรี แต่คุณคิดว่าบริการนี้จะสามารถแทนที่บริการดาวเทียมและเคเบิลได้หรือไม่ มาเปิดโลกความบันเทิงใหม่กันเลย คอนเทนต์และแพ็กเกจที่หลากหลาย TrueVisions NOW นำเสนอคอนเทนต์ที่หลากหลายกว่า สองพัน รายการบันเทิงพร้อมเนื้อหามากกว่า สามหมื่น ชั่วโมง และแมตช์กีฬามากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายการจากพันธมิตรชั้นนำทั่วโลกที่น่าสนใจคือแพ็กเกจที่ยืดหยุ่นและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้แก่ NOW ENT สำหรับผู้รักความบันเทิงเริ่มต้นที่เพียง เก้าสิบเก้า บาทเดือน หนึ่งจอบหน้ามือถือ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการความบันเทิงในมือ NOW Football ฟุตบอลสด เก้า ลีก สิบห้า ถ้วยราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดือนสำหรับลูกค้าทรู หรือ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเดือน ทั่วไป สำหรับผู้รักกีฬาที่ไม่ต้องก่อนลืมแมตช์ใดๆ NOW Sport ครอบคลุมกีฬาทุกประเภทกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แมตช์ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดือนเหมาะสำหรับนักกีฬาที่ต้องการความครบวงจร NOW MAX แพ็กเกจเต็มรูปแบบรวมความบันเทิงกีฬาสารคดีข่าวต่างประเทศ ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี ซี เอ็น บี ซี พร้อมแอป ไอ คิว วี ที วี วี ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดือนรับชมได้สูงสุด สี่ จอเหมาะสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน ช่องทางรับชมที่สะดวก TrueVisions NOW สามารถรับชมได้ผ่านแอปพลิเคชัน TrueVisions NOW บนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต สมาร์ททีวี และกล่อง ทรู ไอ ดี ซึ่งสะดวกสำหรับการรับชมทุกที่ทุกเวลาน่าสนใจคือลูกค้า ทรูวิชั่นส์ ระบบจานดาวเทียมและเคเบิลสามารถใช้งานได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้งานบางกลุ่มเลือกใช้บริการนี้แทนระบบดั้งเดิม แต่คุณคิดว่าบริการสตรีมมิ่งจะสามารถแทนที่บริการดาวเทียมและเคเบิลได้อย่างเต็มที่หรือไม่ สรุปและข้อคิด TrueVisions NOW เป็นตัวเลือกใหม่ที่น่าสนใจสำหรับผู้รักความบันเทิงและกีฬากับคอนเทนต์ที่หลากหลายและแพ็กเกจที่ยืดหยุ่น แต่คำถามที่น่าสนใจคือบริการนี้จะสามารถดึงดูดผู้ใช้งานใหม่ หรือจะเป็นเพียงตัวเลือกสำรองสำหรับลูกค้า ทรูวิชั่นส์ เดิม คุณคิดยังไงบ้าง มาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ